สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เย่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 ใครถูกบ้างเอ่ย มางวดนี้ก็ถูกกันเป็นงวดที่2แล้วเนาะก็น่าจะมี FC ที่ถูกไม่น้อยเนาะงวดนี้นะคะ เว้นแต่พี่ช้างคนเดียวนะคะที่ ลืมเอาไปเขียนเลยนี่ตัวนี้นะไม่รู้อะไรบังตามารทั้งหลายแหละมันบังตานะลืมเอาไปหาซื้อเลยซื้อแต่อันนี้อันนี้อันนี้งงเลยทำไมออกมาเอาก็นึกว่าตัวเองซื้ออยู่ไม่มีเลยลืมเอาไปใส่เลยท่านผู้ชมโอ้ยเสียดาย นะงวดที่เขาออกอันนี้ก็เล่นน้อยไปนะคะส่วนงวดนี้ลืมเอาไปซื้อนะท่านผู้ชม ก็น่าจะมี FC หลายท่านอยู่ถูกไม่น้อยนะคะงวดนี้นะ เรามาตามกันที่นี้จะคำนวณให้เห็นสักงวด2งวดให้ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ สูตรนี้ยังเดินต่อเดินดีนะคะท่านผู้ชมหวยอะไรคุยอะไรเขาออกแบบนี้นะท่านผู้ชมฮะ ไม่เคยเห็นนะเนี่ยทำไมออกแบบนี้เนี่ยงงเลย อะไร มีแค่3ตัวเองออกได้6ตัวเลยนะ บ้าบอคอแตกออกอะไรแบบนี้นะ แต่ก็ถูกกันอยู่ไม่เป็นไรนะคะมาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเรามาดูกันวิธีการคำนวณค่ะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันขออภัยค่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะที่เราเอามาตั้งค่ะ เอาหลักสิบนี้ก่อนค่ะเอาหลักสิบเลข7นี้เอามาตั้งเอามาบวกกันนะคะ7บวก7ค่ะแล้วก็บวก2คงที่อีกทีนะคะ ก็ เป็น6ค่ะท่านผู้ชม6 7ค่ะ เอา7ตัวนี้บวกกัน3ครั้งนะคะก็ลงท้ายเลข1นะคะเอา4บวกกัน2ครั้งนะคะก็เป็น8ค่ะ1บวก8เป็น9ค่ะ9 4นะคะ6 9 6 4ค่ะ แล้ว7 9 7 4นะคะ ความจริงเขาเดินยาวกว่านี้นะช้างก็เลยเอามาแค่สักท่อน สั้นๆนะคะ งวดที่2ค่ะเอา9นี้ค่ะเอา9มาบวก9บวก2นะคะก็เป็น0ค่ะ0 1ค่ะ แล้วเอา7นี้มาบวกกัน3ครั้งก็เป็น1ค่ะเอา7นี้มาบวกกันอีก2ครั้งนะคะก็เป็น14 4บวก1เป็น5ค่ะ50นะคะ0 5 0 0 1 5 1 0นะคะ งวดนี้ก็ เข้าที่คู่นี้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้มาตรงๆนะคะท่านผู้ชม เสียดายนะเสียใจนะงวดนี้พี่ช้าง ไม่ได้เอาไปซื้อนะคะ เสียใจมากเลยทำไมเป็นแบบนี้ ทีนี้มา เอางวดที่เพิ่งออกไปนะคะก็เอา1นี้ค่ะ1บวก1บวก2นะคะก็เป็น4ค่ะ4 5ค่ะ แล้วก็เอา0นี้มาบวกกัน3ครั้งนะคะแล้ว0นี้บวกกันอีก2ครั้งนะคะ FC บอกว่าอะไรงวดที่ผ่านมาทำไม0บวกกันไม่ใช่หลักแสนบวกกันแค่2ครั้งงวดนี้ทำไมบวกกัน3ครั้งขออภัย FC ด้วยพอดี0บวกไปกี่ครั้งมันก็ไม่มีผลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยนะคะอันนี้งวดที่เพิ่งออกไปนะคะ0 0ก็ยังเป็น0ค่ะ0 5ค่ะ05เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวให้ดูนะคะที่เอาให้ที่งวดที่ออกไปนั้นนะคะ40 45แล้ว50 55เนี่ยลืมได้ไงเนี่ยงงเลยนะจะเป็นตัวนี้นะ FC งวดที่ออกไปนะคะเขา เข้ามาแล้ว2งวดติดแล้วนะคะ อันนี้นะพี่ช้างก็เลยคิดว่าเอ๊ะนี่แหละค่ะที่ FC บอกว่าทำไมบวกกัน3ครั้งนะคะก็ขออภัย FC ด้วยนะคะก็ไม่มีผลเนาะแต่อันนี้เอามาลดแต้มเพิ่มแต้มเองนะคะแต่ก็ เขาก็ยังออกตัวที่เราคำนวณนี้อยู่นะคะส่วนงวดนี้เราไม่อยากลดแต้มเพิ่มแต้มก็แล้วแต่เราก็เล่นตามสูตรไปเลยนะคะ ก็ออกเต็มๆเข้าเต็มๆนะคะ 0 0 5 5นะคะท่านผู้ชม แต่ก็ยังบอก FC ว่ามองไปที่มีตัวเลข5แต่ทำไมตัวเองไม่เอาไปหาซื้อเลยตัวนี้งงเลยเนี่ย เสียอารมณ์ มารทั้งหลายแหละบังหูบังตาอยู่ไง มันกลัวพี่ช้างรวยหรือเปล่านะ ฉันรวยเนี่ยฉันจะไปแจกอะไรเยอะแยะให้ผู้อื่นเลยเนี่ย ทำไมต้องกลัวฉันรวยขนาดนั้นเหรอไอ้มารทั้งหลายแหละ ทีนี้เป็นแบบนี้นะ FC งวดนี้เรามาดูกันก่อนนะคะส่วนอันนี้จะเป็นสูตรที่เข้าจริงๆนะคะที่เข้าจริงๆนะคะงวดนี้นะคะ รีบๆตามมานะคะท่านผู้ชม ทีนี้สูตรนี้ก็เข้าที่ตัวนี้นะคะพี่ช้างก็เลยคำนวณให้ FC ที่เข้ามาที่หลังนะคะเอาให้เห็นกันสักหน่อยนะคะคำนวณย้อนหลังให้ดูสัก2งวดนะคะท่านผู้ชม พี่ช้างก็เกือบจะถูก3ตัวบนแล้วนะคะพี่ช้างก็เลยไปเอาสูตร2ตัวล่างนั้นเอามาจับคู่กับอันนี้นะถ้าสมมติว่า5นี้นะสมมติว่า5นี้มาอยู่ สมมติว่า 5ตัวนี้เอ้ยไม่ใช่สมมติว่า2ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้นะพี่ช้างถูก3ตัวบนแล้วนะ เฮ้ย มันออกไม่ใช่ที่นะ งวดนี้นะงวดนี้เอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะเอามาตั้งค่ะเอา5นี้นะคะมาบวก5บวก5บวก2คงที่อีกทีนะคะก็เป็น2 3ค่ะ แล้วก็เอา5นี้มาบวกกัน3ครั้งก็เป็น15ค่ะบวก2อีก2ครั้งก็เป็น4นะคะก็ลงท้ายด้วย9ค่ะ94นะคะใช่ไหมเอ่ยใช่แล้วนะ2 9 2 4แล้ว3 9 3 4FC ชอบตัวไหนก็เอาแค่ตัวนั้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนงวดที่เขาเข้ามานะคะประมาณนี้นะท่านผู้ชม เป็นประมาณนี้นะที่เราถูกกันจริงๆนะคะตั้งแต่งวดนี้นะคะท่านผู้ชมงวดนี้งวดนี้นะ ก็ลองดูที่เขาเข้านะคะล่างก็ยังเป็นล่างซ้ายล่างขวา ล่างซ้ายล่างขวางวดนี้งวดที่ออกอันนี้พี่ช้างก็คิดว่าเขาจะมา ล่างซ้ายนะแต่ไม่ใช่นะเขามาขวานะคะท่านผู้ชมส่วนงวดนี้นะ ก็เอายังไงดี แบบนี้หรือเปล่า นะ ก็ลองดูนะคะท่านผู้ชมมีแค่4ตัวเองนะคะกลับเผื่อบ้างนะคะท่านผู้ชมนะ กลับเผื่อบ้างนะคะเดี๋ยวพี่ช้างก็จะมาหาอีก2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างของเราสูตรนี้หลุดไปนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ไม่เข้านะคะสูตรนี้ไม่เข้าเลยนะคะอันนี้ก็เอามาปรับปรุงสูตรนี้ก็ยังงวดที่ผ่านมาเขายังเข้านะคะแต่ก็มาปรับปรุงสูตรนี้ในที่สุดเขามา00แบบนี้ไม่เข้าเลยนะคะพี่ช้างก็ยังมีวิธีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาหาที่2ตัวล่างนะคะ ถ้าสมมติว่าสูตร2ตัวล่างเขาเข้านะ FC พี่ช้างจะบอกให้ถ้าสมมติว่าเขาเข้า2ตัว2ตัวแบบเนี้ยแล้วก็2ตัวบนของเรามีแค่น้อยชุดแบบนี้นะเราก็มาจับคู่เลยค่ะสมมุติว่านะอันนี้แค่สมมุตินะ ยังหาปากกาอยู่หาไม่เจอนะ <laughs> เอา สมมุติว่าเราเอา8 8 1 8 8 9 2อย่างนี้นะ8 9 2 8 2 4 8 3 9 8 3 4อย่างนี้มีกี่คู่แล้วก็มี4คู่แล้วเนาะ ถ้าเราไปกลับเป็น4ตัวแบบนั้นก็ต้องกลับเยอะเนาะ แต่ก็ต้องทำเหมือนพี่ช้างเหมือนจับคู่ของเมื่อวานนะคะเราก็กลับตัวนี้เสร็จแล้วก็กลับตัวนี้แล้วเอามาจับคู่ตรงอะค่ะแบบนั้นมันจะประหยัดงบนะคะ เราก็หาแบบน้อยๆแบบนี้เอามาจับคู่ค่ะส่วนงวดที่ผ่านมานี้พี่ช้างก็เลยเอาอันนี้ไปจับคู่นะคะ เขาก็หวิดไปอะ จับคู่มีแค่255นะคะไม่มี0เลยถ้ามี0เนี่ยถูกแล้ว3ตัวบนนะคะ เดี๋ยวเรามาหาใหม่ก็แล้วกันนะคะ ส่วนในนี้เมื่อวานนี้พี่ช้างดูแบบนี้นะ ถ้าเราจะหาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะ ลองดูในนี้นะสมมุติว่านะ 2 บวก 4 เป็น 6 นะ เพิ่มแต้มก็เป็น 7 นะ 6 7 นี้เด่นอยู่แล้วนะ เสร็จแล้วมางวดนี้นะ 8 บวก 2 เป็น 0 นะ 0 1 อ่ะ ก็มีแล้วเนาะ งวดนี้นะ พี่ช้างก็เลยลองคิดดูเมื่อวานนี้นะ 8 บวก 1 เป็น 9 นะ 90 นะ ที่พี่ช้างลดแต้มเพิ่มแต้มเห็นไหมคะ ในคลิปนั้นนะคะ 90 ส่วนงวดนี้นะคะ 0 จะมีอีกไหมนะ 01 เหรอ หรือยังไง ถ้าสมมติว่า 0 0 บวก 0 นะคะ ก็เป็น 1 ไม่มีตรงกับในนี้นะ ถ้าไม่มีนะ FC ก็ลองลดแต้มเพิ่มแต้มดูนะคะ ก็ลองลดดูนะคะ สมมติว่าเราลดแต้มก็เป็น 1 นะคะ อันนี้แค่สมมุตินะ สมมุติว่าเราลดแต้มอย่างเงี้ยนะ ก็เป็น 1 หรือเพิ่มแต้มเข้าไปนะคะ เพิ่มแต้มเข้าไปก็เป็น 44 49 นะคะ ก็แล้วแต่ FC นะคะ แต่พี่ช้างไม่จับคู่ให้แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ท่านใดที่แชร์แล้วก็ขอให้เฮงอีก ปังปังเฮงเฮงปังปัง มากกว่านี้หลายร้อยเท่าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ